สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เราได้พบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี ลูกๆนักเรียนนะคะ ที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้มาพบกับคุณครูป๊อปนะคะ วันนี้คุณครูป๊อปจะมาให้ความรู้นะคะ นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูมีเพลงที่จะมาให้นักเรียนฟังนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ อ่า นักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาฟังเพลงกันได้เลยค่ะ
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามาราดไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์
อ่า อีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน ใครร้องได้ร้องตามได้เลยนะคะ
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสรรชนีย์
อ่า ฟังเพลงกันแล้วนะคะ นักเรียนเห็นรูปสระอะใช่ไหมคะ เอ๊ะ นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่ารูปสระอะเนี่ยเกี่ยวอะไรกับคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ อ่า พร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูความหมายกันเลยนะคะ อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเลย อ่า อ่า เรามาดูความหมายนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีรูปสระอะนะคะ กำกับนั่นเองนะคะ เวลาออกเสียง อ่า อะ อ่าเมื่ออยู่พยางค์หน้านะคะ เราจะออกแค่ครึ่งเสียงนะคะ แต่เมื่อเราเห็นสระอะอยู่พยางค์หลังนะคะ เราจะออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะคำที่มีสระอะอยู่พยางค์หน้านะคะ เช่นคำว่า กระเป๋านะคะ เช่นคำว่ากระเป๋านะคะ เราจะออกเสียงอะแค่ครึ่งเสียงนะคะ แต่ถ้าสระอะไปอยู่ท้ายพยางค์นะคะ เราจะออกเสียงอะเต็มเสียง เช่นคำว่า ภาชนะนะคะ เช่นคำว่าภาชนะนะคะ อันนี้คือคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ คุณครูจะอ่าเอาตัวอย่างให้ดูอีกนะคะอ่ามาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์อีกนะคะ เช่นคำแรกนะคะคำว่ากระเป๋านะคะ นักเรียนเห็นไหมคะคำว่ากระเป๋านะคะคำที่สองคำว่าคะน้านะคะคำที่สามคำว่าทะเลนะคะ ซึ่งสามคำนี้เราจะเห็นรูปสระอะอยู่ทั้งสามคำนะคะ เราจึงเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะอ่าต่อมาเราจะมาดูคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์บ้างว่ามันเป็นยังไงอ่าพร้อมกันหรือยังคะอ่านักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ เราจะมาดูนะคะคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่ไม่มีรูปสระอะนั่นเองนะคะ จะไม่มีรูปสระอะกำกับเวลาออกเสียงอะเราจะออกแค่ครึ่งเสียงนะคะ เช่นอ่ามีตัวอย่างเช่นคำว่าขนุนนั่นเองนะคะอ่ามาดูคำว่าขนุนเราก็จะไม่เห็นรูปสระอะแล้วนะคะ แล้วเราก็จะแต่เรายังออกเสียงสระอะอยู่นะคะ ต่อมาคำว่าฉลามนะคะอ่าฉลามก็ไม่มีรูปสระอะนะคะ แต่เราก็ยังออกเสียงอะอยู่นะคะ อันนี้คำที่สามคำว่าเมล็ดนะคะ เราก็จะไม่เห็นรูปสระอะ แต่เราก็จะออกอ่าเสียงอะแค่ครึ่งเสียง อันนี้คือคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะอ่านักเรียนพอจะเข้าใจแล้วนะคะ ว่าคำที่ประวิสรรชนีย์กับไม่ประวิสรรชนีย์เนี่ยแตกต่างกันยังไง คุณครูมีคำถามนะคะสองข้อนะคะ เพื่อจะทบทวนความรู้ให้นักเรียนนะคะอ่ามาดูคำถามกันเลยนะคะอ่าคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าให้นักเรียนเลือกคำที่ประวิสรรชนีย์มาหนึ่งข้อนะคะ นักเรียนจะเห็นช้อยอยู่สามข้อนะคะ คำแรกคำว่าฉลาม คำที่สองคำว่าทะเล และคำที่สามคำว่าขนุนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคุณครูบอกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์เราก็ต้องเห็นรูปอ่าสระอะนะคะ ซึ่งมันมีอยู่ข้อหนึ่งนะคะ อ่า ตอบกันได้หรือยังคะ หมดเวลาค่ะ นักเรียนลองตอบดูนะคะว่าจะตรงกับที่คุณครูเฉลยหรือเปล่านะคะ อ่า คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ที่สองนั่นเองคือคำว่าทะเลนะคะ เป็นไงคะ นักเรียนอยากไปเที่ยวทะเลกันหรือยังคะ อ๋อ ช่วงนี้นะคะ อ่า เรายังต้อง กักตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเที่ยวนะคะ วันนี้คือคำตอบของเรานะคะ คือคำว่าทะเลนะคะ ต่อมามาดูคำถามข้อที่สองนะคะ อ่า คำถามข้อที่สองถามว่า ให้นักเรียนเลือกคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ มีช้อยอยู่สามข้อเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่หนึ่ง คะน้า ข้อที่สอง ชะนี ข้อที่สาม เมล็ดนะคะ อ่า ได้คำตอบกันหรือยัง คุณครูบอกว่าอะไรนะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือไม่มีรูปสระอะนะคะ อ่า ตอบไว้ในใจเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ อ่า คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ สามนั่นเอง เป็นไงคะ นักเรียนของครูเก่งทุกคนเลย ตอบได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ อ่า สำหรับนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็ อ่า จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนค่ะ คนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ สอบถามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรนะคะ สามารถถามคุณครูได้ แอดไลน์เข้าไปถามเลยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ